ครับวันนี้ ค่ายมวยลูกเจ้าแม่สองนางครับเอาป้ายขึ้นนะครับนี่14 กันยา 2564นะครับนี่คือป้ายใหม่นะครับนี่ ค่ายมวยลูกเจ้าแม่สองนางครับก่อตั้งมา เกือบ4 ทศวรรษนะครับนี่ เกิดขึ้นตั้งอยู่และยังไม่ดับไปนะครับมวยแพ้บ้างชนะบ้างก็ซ้อมแข่งไปเรื่อยๆนะครับนี่ เราเน้นเพื่อออกกำลังกายเน้นเพื่อรักษาสมบัติของชาติแล้วก็เน้นไปแข่งด้วย เป็นค่ายมวยที่ตั้งนานที่สุดของจังหวัดหนองคายนะครับ หมายความว่าตั้งนานคือใช้เวลายืนระยะนานนะครับ ทุกปีก็ต้องมีมวยแข่งมวยไปชกตลอด ครับก็เป็นกำลังใจให้ นักมวยค่ายลูกเจ้าแม่สองนางด้วยนะครับช่วยกดติดตามช่องไทยบ็อกซิ่งลูกเจ้าแม่สองนางด้วยนะครับ มีทั้งฟุตบอลครับมวยต่อไปจะมีบาสเกตบอลมีแบด มีตะกร้อ แล้วก็ปิงปองนะครับนี่ แล้วก็จะมีการแข่งขันดึงข้อด้วยนะครับนี่ เหล็กนี่ดึงข้อ2 อันเนี่ย ไม่ให้เด็กเบื่อกีฬานะครับนี่ ต่อไปอาจจะเป็นชมรมกีฬาปากห้วยหลวงก็ได้นะครับ ค่ายมวยลูกเจ้าแม่สองนางเราครับ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละครับ รับสอนฟรี ตลอดที่ตั้งมานะครับนี่ ซื้อน้ำเลี้ยงนักมวยด้วยนะครับนี่ไม่คิดค่าซ้อมนะครับ ถือว่าเด็กมาชวนออกกำลังกาย เอาคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละครับ